สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของเครื่องมือและความรู้พื้นฐานด้านวิศวกรรมนะครับ ซึ่งในบทที่สี่นะครับคุณครูก็จะพูดถึงเรื่องของวัสดุและเครื่องมือพื้นฐานนั่นเองนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็นสามหัวข้อย่อยได้แก่นะครับ วัสดุ เครื่องมือพื้นฐาน แล้วก็การตัดต่อ ทำไมเราถึงต้องเรียนในเรื่องของวัสดุเครื่องมือพื้นฐานและการตัดต่อนะครับ ในส่วนของวัสดุเครื่องมือพื้นฐานนะครับก็สืบเนื่องมาจากนักเรียนคงจำได้ใช่ไหมครับว่าเทคโนโลยีคืออะไรนะครับไหนลองทบทวนซิ เทคโนโลยีก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะครับเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาตอบสนองความต้องการ และก็เพิ่มความสามารถในการทำงานของมนุษย์ใช่ไหมครับ ดังนั้นหากเราจะต้องสร้างอะไรขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาให้กับเราเนี่ยเราต้องรู้จักเลือกในเครื่องมือหรือเลือกวัสดุที่ถูกต้องเหมาะสมที่สามารถนำมาใช้แก้ปัญหานะครับ หากเราใช้เครื่องมือที่ถูกต้องเหมาะสมนะครับมันก็จะช่วยลดเวลาในการสร้างชิ้นงานนะครับแล้วก็ทำให้ชิ้นงานเนี่ยตรงกับความต้องการของเรามากยิ่งขึ้นนะครับและมีความปลอดภัยนะครับหากเรารู้เรื่องในการใช้เครื่องมือ มันก็จะเกิดความปลอดภัยในการใช้เครื่องมือใช่ไหมครับและเราสามารถใช้ทรัพยากรนั้นอย่างคุ้มค่า เรื่องแรกเราจะพูดถึงเรื่องของวัสดุนะครับจะขาดไปไม่ได้เลยนะครับเทคโนโลยีทุกอย่างเนี่ยสร้างมาจากวัสดุที่แตกต่างกันออกไปนะครับและวัสดุแต่ละอย่างก็มีสมบัติที่แตกต่างกันออกไปนะครับเป็นวัสดุบางชนิดนี่มีความแข็งแรงนะครับมีความยืดหยุ่น มีความทนทานนะครับมีการนำความร้อนได้ดี ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็คือคุณสมบัติหรือสมบัติของวัสดุนั่นเองนะครับถ้าเราแบ่งสมบัติทางวัสดุนะครับก็จะสามารถแบ่งหลักๆได้สี่สมบัติด้วยกันนะครับสมบัติแรกนะครับสมบัติทางเคมีนะครับหรือ chemical properties นะครับเป็นสมบัติที่บอกลักษณะเฉพาะตัวนะครับที่เกี่ยวกับโครงสร้างและองค์ประกอบของธาตุต่างๆที่เป็นวัสดุนั้นนะครับสมบัติที่สองครับเป็นสมบัติทางกายภาพหรือ physical properties นะครับเป็นสมบัติเฉพาะวัสดุที่เกี่ยวกับการเกิดอัตรกิริยาของวัสดุนั่นคือการสัมพันธ์กันการทำละลายกันนะครับซึ่งทำให้เกิดพลังงานในรูปแบบต่างๆนั่นเองนะครับและสมบัติที่สามนะครับเป็นสมบัติเชิงกลหรือ mechanical property นะครับสมบัตินี้เป็นสมบัติที่เราควรจะศึกษากันนะครับเพราะว่าเป็นสมบัติที่ถูกกระทำด้วยแรงเกี่ยวกับการยึดและการหดตัวของวัสดุและการดูดกลืนพลังงานต่างๆนะครับซึ่งเป็นเรื่องพื้นฐานนะครับและสมบัติที่สี่นะครับสมบัติเชิงมิตินะครับก็ dimension properties นะครับเป็นการบอกสมบัติของขนาดรูปร่างความคงทนนะครับตลอดจนลักษณะของพื้นผิวว่ามีความหยาบความละเอียดยังไงมีความเรียบยังไงครับเพื่อที่เราจะมาใช้งานได้ถูกต้องกับสิ่งที่เราจะนำมาสร้างหรือผลิตขึ้นมานั่นเองนะครับ ในบทนี้นะครูจะขอพูดถึงสภาพสมบัติของวัสดุอย่างพื้นฐานนะครับ แบ่งเป็น สาม รูปแบบด้วยกันนะครับ สมบัติของวัสดุสมบัติแรกนะครับ ก็จะเป็นสภาพของความยืดหยุ่นหรือ elasticity นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นสมบัติที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้เมื่อเกิดแรงกระทำเกิดขึ้นนะครับ ก็คือมีการยืดกันหดตัวนะครับ ก็คือเมื่อถูกแรงกระทำแล้วเนี่ยไอ้วัสดุนั้นก็จะคืนรูปร่างเดิมนะครับ ก็ยกตัวอย่างของวัสดุที่เห็นนะครับ ก็จะมีพวกยางสปริงสายเคเบิลนะครับ เราจะเห็นตัวอย่างครับในการสร้างสะพานนะครับ อย่างสะพานพระรามแปด หรือสะพานที่รูปที่ครูกำลังให้นักเรียนดูนะครับ เป็นสะพาน Golden Gate Bridge นะครับ อยู่ที่ซานฟรานซิสโกประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือว่าเป็นสะพานที่สวยที่สุดในโลกนะครับ เขาสร้างสะพานได้ยังไงครับ เขาใช้สลิงทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ขึงนะครับ ซึ่งเป็นการใช้หลักการยืดหยุ่นของสายเคเบิลนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะสามารถรับน้ำหนักได้เป็นจำนวนมากครับ จะเห็นว่าสะพานนี้มีความยาวมากเลยทีเดียว และมีความสวยงามมากนะครับ ซึ่งดูแล้วมันเหมือนจะเป็นแค่เส้นบางๆที่มันขึงอยู่กับเหล็ก แต่จริงๆแล้วมันมีความยืดหยุ่น ซึ่งความยืดหยุ่นเป็นสมบัติที่ทำให้สามารถรับแรงกระแทกหรือลดแรงได้นะครับ เพราะมีความยืดหยุ่นนั่นเองนะครับ สมบัติของวัสดุแบบที่สองนะครับ เป็นสมบัติประเภทของความแข็งแรงนะครับ แน่นอนครับ เวลาเราจะสร้างหรือผลิตเทคโนโลยีอะไรก็ตาม หรือผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามนะครับ เราก็ต้องคำนึงถึงความแข็งแรงนะครับ หรือโดยเฉพาะของงานก่อสร้างนะครับ พวกอาคารบ้านเรือน ถนน สะพาน หรือมอเตอร์เวย์ต่างๆนะครับ เราก็ต้องเน้นในเรื่องของความแข็งแรงครับ สภาพความแข็งแรงหรือสมบัติความแข็งแรงเนี่ยของวัสดุเนี่ยก็คือจะสามารถรับน้ำหนักหรือแรงกดได้นะครับ วัสดุนั้นจะคงสภาพโดยที่ไม่แตกหักถูกหากถูกรับน้ำหนักได้นะครับ ถ้าวัสดุใดที่รับน้ำหนักได้มาก ก็แปลว่ามีความแข็งแรงมาก แต่วัสดุไหนที่รับน้ำหนักได้น้อยเนี่ยแสดงว่าความแข็งแรงก็จะน้อยนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างที่ถนนต่างๆใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นถนนมีลักษณะมีวัสดุการสร้างใช้วัสดุที่แตกต่างออกไป เช่น ถนนยางมะตอยก็มีความแข็งแรงน้อยกว่าถนนคอนกรีตจะเห็นอย่างได้ชัดเลยใช่ไหมครับ สาเหตุที่เขาใช้ยางมะตอยในการสร้างถนนก็เพราะว่ามันมีเรื่องของงบประมาณที่มีราคาที่ต่ำกว่าของถนนคอนกรีตนั่นเองนะครับ สามนะครับการนำความร้อนนะครับหรือ heat conduction นะครับก็เป็นการลักษณะของการถ่ายเทความร้อนนะครับจากวัตถุหนึ่งไปยังวัตถุหนึ่งจากผิวสัมผัสหนึ่งไปผิวสัมผัสหนึ่งนะครับหรือระหว่างวัตถุด้วยกันนั่นก็คือเมื่อจะเกิดพลังงานความร้อนเนี่ยจะเคลื่อนที่จากอุณหภูมิสูงนะครับไปยังอุณหภูมิต่ำนั่นเองนะครับซึ่งวัสดุที่มีสมบัตินำความร้อนนะครับหรือความร้อนเนี่ยนำความร้อนได้ดีนะครับก็จะเป็นพวกวัสดุที่เป็นโลหะเป็นหลักนะครับเช่นเหล็กอลูมิเนียมทองเหลืองต่างๆนะครับส่วนวัสดุที่เป็นฉนวนความร้อนนะครับนั่นก็คือความร้อนผ่านไปได้ไม่ดีนะครับก็เป็นไม้พลาสติกพวกผ้าพวกนี้นะครับจะเห็นได้ชัดนะครับยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์หรือวัสดุที่เราอุปกรณ์ในครัวเรือนเช่นหม้อกระทะต่างๆนะครับก็จะผลิตจากพวกโลหะเป็นต้นนะครับเพื่อใช้ในการนำความร้อนนะครับเรื่องต่อไปนะครับเราก็จะพูดถึงวัสดุน่ารู้ว่าสิ่งที่เราต้องศึกษานะครับก็จะมีวัสดุประเภทอะไรบ้างนะครับครูก็จะแบ่งในเนื้อหาของบทนี้นะครับมีวัสดุที่น่ารู้ห้าวัสดุห้าประเภทด้วยกันนะครับซึ่งเป็นวัสดุส่วนใหญ่ที่ใช้ในงานอุตสาหกรรมทั้งนั้นเลยนะครับเราจะเห็นได้รอบตัวเราเลยนะครับวัสดุประเภทแรกนะครับก็คือโลหะนะครับ metal นะครับซึ่งโลหะสามารถจำแนกออกเป็นสองประเภทนะครับหลักๆเลยนะครับโลหะเนี่ยเกิดจากการถลุงแร่นะครับสินแร่นะครับเช่นเหล็กทองแดงอลูมิเนียมนิกเกิลดีบุกสังกะสีทองคำตะกั่วนะครับโลหะมีความแข็งแรงนะครับ แต่เนื้อของโลหะเนี่ยค่อนข้างบริสุทธิ์ใช่ไหมครับมีความแข็งแรงไม่เพียงพอนะครับบางทีก็ต้องมีการผ่านกระบวนการเพื่อปรับปรุงมันก่อนเราไม่ได้เอาโลหะที่ถลุงจากสินแร่มาใช้ได้ทันทีนะครับเราก็ต้องปรับปรุงสมบัติมันซึ่งการปรับปรุงสมบัตินะครับเราสามารถแบ่งโลหะเป็นสองประเภทด้วยกันนะครับโลหะประเภทแรกคือโลหะประเภทจำพวกเหล็กนะครับโลหะประเภทที่สองคือโลหะที่ไม่ใช่เหล็กนั่นเองนะครับ โลหะประเภทเหล็กหรือ ferrous metal เนี่ยนะครับเป็นโลหะที่มีธาตุเหล็กมีส่วนประกอบเป็นหลักเลยนะครับเราถึงเรียกว่าเป็นโลหะประเภทเหล็กนะครับหรือเรียกเป็นเหล็กประเภทต่างๆนั่นเองถ้าเรียกง่ายๆนะครับก็จะมีเหล็กหล่อเหล็กเหนียวเหล็กกล้านะครับพวกนี้ก็คือโลหะที่เป็นประเภทเหล็กนั่นเองนะครับซึ่งโลหะประเภทเหล็กเนี่ยคุณสมบัติของมันก็คือสามารถปรับเปลี่ยนรูปทรงได้นะครับหลากหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการนำไปหล่อการกลึงหรือการอัดรีดเพื่อให้เกิดการขึ้นรูปนั่นเองนะครับ ตัวอย่างของโลหะประเภทเหล็กนะครับในงานช่างนะครับก็จะมีพวกเหล็กฉากเหล็กเส้นกลมเหล็กกล่อง เหล็กตัว ซี เหล็กแผ่นเหล็กท่อดำพวกนี้นะครับซึ่งแต่ละประเภทเนี่ยจะใช้งานแตกต่างกันไป อย่างเหล็กฉากนะครับก็จะมีลักษณะเป็นตัว L ใช่ไหมครับซึ่งเกิดจากการรีดร้อนนะครับส่วนมากใช้ไปในงานของโครงสร้างของอาคารหรือโรงงานนะครับเหล็กต่อไปหรือเหล็กเส้นกลมนะครับ round bar นั่นเองนะครับมีลักษณะเป็นเส้นกลมๆนะครับผิวเรียบเหมาะกับงานทั่วไปเหมือนกันครับงานเสริมคอนกรีตต่างๆนะครับส่วนเหล็กกล่องเนี่ยก็เป็นเหล็กสี่เหลี่ยมนะครับรับแรงต้านทานและเสียรูปทรงขณะใช้งานได้ดีนะครับส่วนมากเราใช้ในโครงสร้างหลังคาเหล็กนะครับพวกคานเหล็กสามารถใช้แทนไม้ได้นะครับต่อไปนะครับเหล็กตัว C นะครับก็อย่างที่ชื่อมันบอกนะครับก็มีรูปร่างลักษณะเป็นตัว C นะครับใช้โครงสร้างหลังคาเป็นเสาค้ำยันนะครับแต่รับน้ำหนักได้ไม่มากนะครับส่วนมากเขาก็เลยนำไปใช้ในการสร้างหลังคานะครับเหล็กประเภทต่อไปก็คือเหล็กแผ่นนั่นเองนะครับเรียกภาษาอังกฤษว่า plate นะครับซึ่งมีลักษณะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็ผิวเรียบใช้ในงานโครงสร้างทั่วไปเช่นกันนะครับเช่นใช้ปูพื้นก็ได้ใช้เชื่อมต่อโครงสร้างรถยนต์ยานยนต์ต่างๆต่อเรือสร้างสะพานเหล็กนะครับใช้ได้นะครับส่วนเหล็กประเภทต่อไปคือเหล็กท่อดำ carbon steel pipe นะครับซึ่งมีลักษณะเป็นท่อกลมๆนะครับมีลักษณะสีดำนะครับซึ่งมีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปอาจจะเรียกว่าท่อกลมเหล็กหลอดกลมดำหรือท่อดำนั่นเองนะครับซึ่งใช้ในงานก่อสร้างที่รับน้ำหนักได้ไม่มากนะครับโลหะจำพวกต่อไปก็คือจำพวกที่ไม่ใช่เหล็กโอเค non ferrous metal นะครับเป็นยังไงครับโลหะที่ไม่ใช่เหล็กก็ตามตัวนะครับก็คือโลหะที่มีส่วนประกอบหรือมีธาตุหลักที่ไม่ใช่เหล็กเป็นองค์ประกอบหลักนะครับคุณสมบัติหรือสมบัติของโลหะที่ไม่ใช่เหล็กเนี่ยมันดียังไงนะครับมันกันสนิมนะครับเพราะว่ามันมีส่วนผสมของเหล็กเมื่อกี้คุณลุงบอกว่าไอโลหะที่เป็นเหล็กเนี่ยข้อเสียของมันก็คือเมื่อเกิดความชื้นนะครับจะทำให้เกิดสนิมเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าเหล็กเนี่ยเกิดสนิมได้นะครับแต่ส่วนสมบัติของโลหะประเภทที่ไม่ใช่เหล็กเนี่ยมันมีสมบัติข้อดีคือไม่เกิดสนิมมีอะไรบ้างครับพวกดีบุกอลูมิเนียมสังกะสีตะกั่วทองแดงทองคำเงินขาวทองคำขาวนะครับ เงินขาวมีนะครับเงินทองคำขาวแล้วก็แมกนีเซียมต่างๆพวกนี้นะครับ จึงเหมาะกับการใช้งานที่แตกต่างกันออกไปนะครับเช่นแมกนีเซียมใช้กับวัสดุทนความร้อนนะครับมีคุณสมบัติในการทนความร้อนได้ดีเลยนะครับส่วนนิกเกิลนะครับก็เป็นใช้ในงานอุตสาหกรรมนะครับเพราะว่ามันทนต่อการกัดกร่อนของสารเคมีต่างๆครับนิกเกิลก็จะพบได้ในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับตัวอย่างโลหะประเภทที่ไม่ใช่เหล็กในงานช่างเรามาดูกันนะครับ อันแรกเลยนะครับคือสังกะสีใช่ไหมครับสังกะสีเนี่ยสมบัติของมันนะครับขึ้นรูปได้ง่ายนะครับมีความแข็งแต่เปราะนะครับทนต่อการเกิดสนิมนะครับเหมาะกับการนำไปเคลือบโลหะเพื่อป้องกันสนิมนะครับอย่างที่ครูบอกแล้วนะครับว่าโลหะประเภทที่ไม่ใช่เหล็กเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันไม่เกิดสนิมนั่นเองยกตัวอย่างหลังคาสังกะสีอ่ะง่ายๆเลยนะครับจริงๆหลังคาสังกะสีเราไม่ได้สร้างมาจากสังกะสีล้วนๆนะครับนักเรียนมันเป็นการนำสังกะสีเนี่ยไปเคลือบโลหะอีกทีหนึ่งนักเรียนก็เลยสงสัยว่าเมื่อก่อนครูก็สงสัยว่าเอ้าเขาบอกว่าสังกะสีเนี่ยไม่ขึ้นสนิมแต่ทำไมเราเห็นหลังคาบ้านมันขึ้นสนิมเพราะจริงๆแล้วสารที่เคลือบเป็นสังกะสีนะครับพอมันหลุดออกไปเนี่ยข้างในก็คือเป็นโลหะที่เป็นเหล็กใช่ไหมครับมันก็จะเกิดสนิมนะครับเมื่อโดนน้ำโดนฝนบ่อยๆใช่ไหมครับเพราะว่าเขาเอาสังกะสีไปเคลือบโลหะโลหะเนี่ยมันไม่กันสนิมเมื่อเราเอาสังกะสีเคลือบปุ๊บมันก็กันสนิมนะครับทำให้เป็นการผสมผสานระหว่างวัสดุสองประเภทนะครับให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นวัสดุประเภทต่อไปนะครับนั่นก็คือทองคำนะครับมีความอ่อนตัวนะครับสามารถตีเป็นแผ่นได้นะครับนำไฟฟ้าได้ดีนะครับไอ้ทองคำเนี่ยครับเขาก็เลยนิยมไปใช้ในงานอุตสาหกรรมต่างๆในพวกวงจรอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายนะครับวัสดุประเภทต่อไปเราเรียกว่าอลูมิเนียมนะครับมีน้ำหนักเบาซึ่งง่ายต่อการเปลี่ยนรูปร่างนะครับและนำไฟฟ้าและนำความร้อนได้ดีนะครับอลูมิเนียมเนี่ยนิยมนำไปทำเป็นบรรจุภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกกระป๋องใช่ไหมครับเป็นถุงบรรจุภัณฑ์นะครับ ส่วนวัสดุประเภทที่สองนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงโลหะไปแล้วซึ่งโลหะจำแนกได้เป็นสองประเภทนะครับวัสดุประเภทที่สองเนี่ยครูก็จะพูดถึงไม้นะครับไม้ก็สามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทเช่นกันนะครับนักเรียนทราบไหมครับว่าแบ่งประเภทอะไรได้บ้างนะครับนักเรียนก็คงเห็นภาพข้างหลังคุณครูแล้วใช่ไหมครับว่ามันก็แบ่งเป็นสองประเภทนะครับและอีกประเภทหนึ่งก็แบ่งเป็นประเภทย่อยได้ไม้ประเภทแรกก็คือไม้ธรรมชาตินะครับชื่อก็บอกครับเป็นไม้ธรรมชาติก็คือเป็นไม้ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับและประเภทที่สองครับไม้สังเคราะห์นะครับก็เป็นการสร้างขึ้นมาสังเคราะห์ขึ้นมานะครับสาเหตุที่มนุษย์เราสร้างไม้สังเคราะห์ขึ้นมานะครับเนื่องจากไม้ธรรมชาติเนี่ยเรามีข้อจำกัดในเรื่องของทรัพยากรและบางทีเนี่ยมันมีราคาที่สูงนะครับเราจึงใช้ไม้สังเคราะห์ขึ้นมานะครับซึ่งไม้สังเคราะห์เนี่ยก็จะเหมาะกับงานแตกต่างกันไปนะครับบางทีเรามาดูกันนะครับไม้สังเคราะห์ก็แบ่งออกเป็นสองประเภทคือไม้สังเคราะห์พลาสติกไม้สังเคราะห์ไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับไม้สังเคราะห์พลาสติกเนี่ยเป็นการสังเคราะห์โดยที่นำไม้เนี่ยมาผสมกับพลาสติกเพราะชื่อก็บอกว่าไม้สังเคราะห์พลาสติกนะครับอันดับแรกครูขอพูดถึงไม้ particle หรือแผ่น particle นะครับ particle board นั่นเองนะครับซึ่งผลิตโดยนำเศษไม้หรือขี้เลื่อยนะครับมาบีบอัดกันนะครับโดยผสมผสานกับสารเคมีบางอย่างครับทำให้เกิดเป็นแผ่น particle board หรือไม้ particle นั่นเองครับอายุการใช้งานสั้นนะครับเพราะว่าไม้ประเภทนี้ไม่ทนไม่แข็งแรงนั่นเองนะครับแต่ข้อดีมันก็คือราคาถูกนะครับเพราะว่าเราเอาขี้เลื่อยหรือเศษไม้เนี่ยมาอัดสร้างให้เป็นแผ่นไม้นะครับ มีน้ำหนักเบาเลยขนย้ายได้ดีนะครับนี่เป็นข้อดีของมันนะครับซึ่งเราจะพบได้ตามเฟอร์นิเจอร์ทั่วไปเลยซึ่งมีราคาถูกมากๆนะครับแต่ข้อเสียคือเราไม่สามารถพ่นสีไปในบนตัวไม้ได้ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นจึงมีการนำสารต่างๆมาเคลือบก่อนนะครับอาจจะมีพวกเมลามีนหรือลามิเนตนะครับที่ใช้มาเคลือบไม้พวก particle board นะครับแล้วค่อยมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ ต่อไปนะครับไม้สังเคราะห์พลาสติกประเภทที่สองก็คือ density fiber board นะครับหรือเรียกภาษาไทยว่า fiber board ที่มีความหนาแน่นปานกลางหรือเราจะเรียกสั้นๆกันนะครับในวงการอุตสาหกรรมเขาจะเรียกกันว่าไม้ เอ็ม ดี เอฟ นะครับมีความ ทนทานสูงกว่า particle board ขึ้นมานะครับซึ่งไม้ประเภทนี้ข้อดีคือมีความหนาแน่นที่สูงกว่านะครับแล้วก็ผิวละเอียดเรียบเนียนสม่ำเสมอกว่า particle นะครับมีความแข็งแรงมากกว่ารับน้ำหนักได้มากกว่านะครับแล้วก็สามารถพ่นสีลงไปได้นะครับแล้วก็ทนน้ำได้ดีกว่า particle board นะครับไอ้ particle board โดนน้ำได้ยุ่ยเลยทันทีนะครับเพราะฉะนั้นก็ข้อดีของ เอ็ม ดี เอฟ หรือไม้ไฟเบอร์บอร์ดความหนาแน่นปานกลางนะครับ ราคาก็จะสูงครับเป็นข้อเสียของมันครับก็จะแพงกว่า particle board นะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสามารถกันความชื้นได้ทั้งหมดนะครับ ไม้ยังไงมันก็คือไม้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเก็บรักษาให้ถูกวิธีนะครับแต่ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราตัดเนี่ยมันจะเห็นนักเรียนจะสังเกตว่าเวลาเราตัดไม้ไฟเบอร์ต่างๆพวกนี้ไอ้ฝุ่นละอองเนี่ยมันจะกระจายตัวเยอะมากนะครับซึ่งเป็นข้อเสียมากนะครับในการสร้างหรือผลิตเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเราก็ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันนะครับ ไม้สังเคราะห์ประเภทที่สามนะครับไม้สังเคราะห์พลาสติกถือเรียกว่าไม้อัดนั่นเองครับไม้อัดจริงๆแล้วมีหลากหลายประเภทเลยนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า plywood นั่นเองครับมีความแข็งแรงนะครับเมื่อเทียบกับไม้สองประเภทแรกที่คุณครูพูดไปนะครับอันนี้คือแข็งแรงที่สุดแล้วนะครับบางคนบอกว่าไม้อัดไม่เห็นจะแข็งแรงเลยจริงๆไม้อัดก็คือทำมาจากเศษไม้เหมือนกันแต่เป็นตัดเป็นแผ่นนะครับเอามาประกบบีบอัดให้เป็นแผ่นขึ้นมานะครับข้อดีของมันก็คือจะไม่มีการบิดงอง่ายๆนะครับคงทนแข็งแรงกว่าไม้สองประเภทแรกนะครับและทนความชื้นดีกว่าสองประเภทแรกด้วยนะครับสามารถกันปลวกได้มีความสวยงามผิวเรียบกว่าและมี option ก็คือมีให้เลือกหลากหลายอย่างที่ครูบอกนะว่าไม้อัดแบบไหนเราสามารถเลือกได้เลยนะครับขึ้นอยู่กับวัสดุที่นำมาอัดนั่นเองนะครับข้อเสียก็คือราคาก็สูงขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็มีน้ำหนักที่มากขึ้นนะครับ ส่วนไม้ที่เกิดจากการสังเคราะห์ของมนุษย์ประเภทที่สองครูจะพูดถึงเป็นการผสมผสานระหว่างไม้กับไฟเบอร์ซีเมนต์นั่นเองนะครับก็คือมีส่วนผสมของปูนทรายแล้วก็ผงไม้นะครับซึ่งไม้ประเภทนี้เป็นการผ่านกระบวนการอัดขึ้นรูปเหมือนกันนะครับเป็นการผสมระหว่างปูนทรายแล้วก็ผงไม้ซึ่งมีคุณสมบัติคล้ายๆกับมีความแข็งแรงเนี่ยเทียบเท่ากับคอนกรีตเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม้ประเภทนี้จึงเหมาะกับการไปทำไม้ระแนงหรือไม้บัวพื้นต่างๆหรือพวกงาน outdoor ทั้งหลายนะครับเพราะว่ามันมีความแข็งแรงเทียบเท่าคอนกรีตนะครับ วัสดุประเภทที่สามนะครับเรามาพูดถึงเซรามิกกันนะครับเซรามิกเป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่ทำจากธรรมชาติก็คือดินหินทรายนะครับและแร่ธาตุต่างๆนำมาผสมกันนะครับซึ่งนำมาผ่านกระบวนการการเผานะครับทำให้เนื้อวัตถุที่ได้เนี่ยมีความแข็งแรงนะครับและก็คงรูปนะครับเซรามิกประเภทแรกนะครับ ซึ่งครูอยากจะพูดถึงในเรื่องของกระจกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้กระจกมีความสำคัญต่อมนุษย์เรามากนะครับ เราใช้งานเกือบทุกอย่างนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีเนี้ยเกิดจากการผลิตกระจกเป็นหลักเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกหน้าจอแท็บเล็ต กระจกหน้าจอโทรทัศน์ กระจกประตู กระจกมือถือทั้งหลายนะครับ ซึ่งมีเทคโนโลยีที่แตกต่างกันออกไป และมีการนำเทคโนโลยีต่างๆใส่เข้าไปในกระจกด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ครูจะอธิบายในเรื่องของประเภทกระจกพื้นฐานกันก่อนนะครับ ประเภทแรกเป็นกระจกแผ่นนะครับ ก็คือเป็นแผ่นเลยนะครับ เรียกว่า glass นั่นเองนะครับ มีความแข็งแรงต่ำนะครับ ผิวกระจกเนี่ยมีรอยขีดข่วนได้ง่ายนะครับ ส่วนมากนิยมเอาไปทำเป็นพวกกรอบรูป กระจกเงา แล้วก็กระจกใช้สำหรับเครื่องเรือนนะครับ ประเภทที่สองกระจกเงานะครับ mirror glass นะครับ ก็มีความแข็งแรงต่ำเหมือนกันเทียบเท่ากับกระจกธรรมดา กระจกเงาก็คือกระจกประเภทแรกนะครับ แค่นำมาเคลือบทำให้เกิดเงาครับ เคลือบสารนะครับที่ผิวกระจกนะครับ ประเภทต่อไปนะครับ กระจกสะท้อนแสงนะครับ reflective glass นะครับ เป็นการนำสารสะท้อนแสงนะครับมาเคลือบที่ตัวกระจกนะครับ ก็สามารถสะท้อนแสงได้ถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ เพื่อลดความร้อนภายในอาคารนะครับ ทำให้แสงไม่สามารถผ่านเข้ามาในอาคารได้นะครับ กระจกประเภทนี้เหมาะกับไปใช้สร้างอาคารพาณิชย์ต่างๆนะครับ หรือกระจกประตูบ้านนะครับ แต่คุณสมบัติข้อเสียมันก็คือแสงจะไม่ทะลุผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ห้องเนี่ยต้องการแสงสว่างมากขึ้น เราก็ต้องติดไฟภายในห้องนะครับ เพราะว่าแสงไม่ทะลุผ่านนะครับ กระจกประเภทต่อไปนะครับ กระจกนิรภัย temper glass นั่นเองนะครับ มีความแข็งแรงมากนะครับ แข็งแรงกว่ากระจกธรรมดาถึง ห้าถึงสิบ เท่าเลยทีเดียวนะครับ เมื่อกระจกแตก นักเรียนก็สังเกตเวลากระจกประเภทนี้มันแตกนะครับ มันก็จะเป็นเม็ดเล็กๆเป็นกรวดนะครับ ไม่ได้เป็นคมๆเหมือนกระจกทั่วไปเวลามันแตกมันจะแตกออกมาเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ เช่นกระจกตู้โชว์ต่างๆ กระจกรถยนต์นะครับ แล้วก็มีการรับความร้อนที่สูงกว่าปกตินะครับ กระจกกึ่งนิรภัยนะครับ heat strengthened glass นะครับ แข็งแรงกว่ากระจกธรรมดา สองถึงสาม เท่านะครับ เมื่อกี้เป็นกระจกนิรภัย อันนี้เป็นกึ่งนิรภัยนะครับ ก็ลักษณะการแตกของมันนะครับ ก็จะเป็นปากฉลามครับ ก็คือยึดติดอยู่กับกรอบ คือไม่หล่นออกมานะครับ นิยมใช้ในผนังอาคารนะครับ เวลาต้องปะทะแรงลมสูงก็พวกอาคารสูงๆนะครับ ก็นิยมใช้กระจกกึ่งนิรภัยในการสร้างนะครับ กระจกประเภทต่อไปคือกระจกฉนวนความร้อนนะครับ insulating glass นั่นเองนะครับ ชื่อก็บอกว่าเป็นกระจกฉนวนความร้อน เพราะฉะนั้นองค์ประกอบหรือส่วนประกอบของกระจกประเภทนี้นะครับ ก็เป็นการนำกระจกสองแผ่นเนี่ยมาประกบกันนะครับ แล้วก็มีตัวฉนวนความร้อนบรรจุอยู่ระหว่างกระจกนะครับ ทำให้มีสมบัติในการเก็บรักษาอุณหภูมิภายในนะครับ แล้วก็ไม่ให้ความร้อนเนี่ยผ่านเข้ามานะครับ ใช้กับอาคารหรือสิ่งที่ต้องการรักษาอุณหภูมิให้คงที่นะครับ ยกตัวอย่างพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะครับก็จะใช้กระจกฉนวนความร้อนนะครับ เพราะว่าของที่อยู่ภายในพิพิธภัณฑ์มันมีราคาสูงใช่ไหมครับ ถ้าโดนความร้อนอาจจะเกิดความเสียหายได้ เช่นภาพต่างๆนะครับ เวลาโดนความร้อนมันจะงอ อย่างห้องเก็บไวน์นะครับ ไวน์ก็เป็นเครื่องดื่มที่ต้องรักษาอุณหภูมิให้คงที่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้กระจกอีกแบบเนี่ยไม่มีฉนวนความร้อนนะเมื่อความร้อนโดนไวน์แล้วรสชาติมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้ในเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารต่างๆ ที่ต้องการไม่ให้ความร้อนเข้ามานะครับ ต่อไปวัสดุประเภทที่สี่นะครับ วัสดุผสมนะครับ หรือคอมโพสิตนะครับ ซึ่งวัสดุผสมเนี่ยก็ จะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทหลักๆนะครับครูจะพูดถึงวัสดุผสมเชิงประกอบโพลิเมอร์ วัสดุเชิงประกอบโลหะ และวัสดุเชิงประกอบเซรามิกนะครับ วัสดุเชิงประกอบเนี่ยพูดง่ายๆนะครับเป็นวัสดุผสมนะครับ เป็นการผสมกันระหว่างวัสดุหลักกับวัสดุเสริมแรงนะครับ วัสดุหลักเราเรียกว่า matrix นะครับ วัสดุเสริมแรงเรียกว่า reinforcement material นั่นเองนะครับ ซึ่งวัสดุประเภทแรกหรือวัสดุผสมประเภทแรกเรียกว่าวัสดุเชิงประกอบโพลิเมอร์นะครับ ซึ่งเป็นการเสริมแรงให้โพลิเมอร์นะครับ พูดง่ายๆคือมีโพลิเมอร์เป็นวัสดุหลักนั่นเองนะครับ เสริมแรงโดยนำเส้นใยเสริมแรงหรือไฟเบอร์กลาส เส้นใยคาร์บอน หรือเส้นลวดหรือโลหะต่างๆ มาผสมนะครับทำให้เกิดความแข็งแรงนะครับ ทนต่อแรงกดทับ ทนต่อแรงดึงนะครับ วัสดุผสมประเภทที่สองนะครับ วัสดุเชิงประกอบโลหะนะครับ Metal Matrix Composite หรือเรียกสั้นๆว่า เอ็ม เอ็ม ซี นั่นเองนะครับ ไอ้ Metal Matrix Composite เนี่ยก็คือมีวัสดุหลักหรือ Matrix หลักเนี่ยเป็นวัสดุก็คือชื่อก็คือโลหะใช่ไหมครับ Matrix Metal Matrix ก็คือเป็นโลหะเป็นวัสดุหลัก ส่วนวัสดุเสริมแรงนะครับ Reinforcement ก็จะเป็นเราสามารถเอาเซรามิกมาเสริมแรงได้นะครับ สารเสริมแรงก็จะมีพวกเซรามิกซิลิคอนคาร์ไบด์เส้นใยโบรอนนะครับ ซึ่งทำให้โลหะหลักเนี่ยมีความทนทานมากยิ่งขึ้น เพิ่มอายุการใช้งานของมันมากยิ่งขึ้นนะครับ ทนทานต่อการกัดกร่อน แล้วก็มีน้ำหนักที่เบานั่นเองนะครับ วัสดุเชิงประกอบเซรามิกนะครับ เป็นวัสดุเสริมแรง วัสดุผสมอีกประเภทที่เราจะพูดถึงนะครับ หรือเรียกภาษาอังกฤษว่า Ceramic Matrix Composite นะครับ ซึ่งวัสดุหลักก็คือเซรามิกนั่นเองนะครับ ซึ่งเซรามิกเนี่ยมีคุณสมบัติทนต่ออุณหภูมิสูงๆนะครับ ไม่นำความร้อนนะครับ ทนต่อการกัดกร่อนนะครับ แต่ข้อเสียคือเปราะแล้วก็แตกหักได้ง่ายนะครับ วัสดุที่นำมาเสริมแรงก็จะเป็นพวกอลูมินาซิลิก้าหรือซิลิคอนคาร์ไบด์พวกนี้นะครับ เพื่อทำให้วัสดุเซรามิกนะครับ จากคุณสมบัติที่มันเปราะแล้วก็แตกหักได้ง่ายเนี่ยมีความเหนียวและมีความทนทานมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือวัสดุที่เราเห็นอย่างชัดเจนในชีวิตประจำวันหรือในงานอุตสาหกรรมก่อสร้างครับ วัสดุนี้ก็คือไอ้พวกคอนกรีตทั้งหลายนะครับก็เป็นวัสดุเชิงประกอบนะครับ พวกเซรามิกที่เรียกว่า ซี เอ็ม ซี นะครับ Ceramic Matrix Composite นะครับ เป็นวัสดุเชิงประกอบที่นำปูนกรวดทรายมาผสมกันนั่นเองนะครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงวัสดุที่ห้านะครับ วัสดุสมัยใหม่หรือ Modern Material นะครับ ซึ่งเป็นวัสดุที่ถูกผลิตและก็สังเคราะห์โดยการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ หรือเทคโนโลยีขั้นสูงนั่นเองนะครับ ก็จะมีพวกวัสดุนาโน nano material แล้วก็ bio material นะครับ วัสดุชีวภาพนะครับ ในวงการวิทยาศาสตร์ใช้กันมากนะครับ ในวันนี้ครูก็จะขอพูดถึงในเรื่องของวัสดุนาโนอย่างเดียวก่อนนะครับ วัสดุนาโนนะครับ nano material เนี่ยชื่อมันก็บอกนะครับว่าเป็นวัสดุที่มีขนาดตั้งแต่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อย นาโนเมตรนั่นเองนะครับ นักเรียนทราบไหมครับว่าไอ้หนึ่งนาโนเมตรเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่นะครับ พูดง่ายๆเลยมันก็คือ หนึ่งส่วน หนึ่งพัน ล้านเมตรนั่นเองนะครับนักเรียนก็ลองไปหาเองหรือเราเทียบง่ายๆนักเรียนเอาเส้นผมขึ้นมาหนึ่งเส้นแล้วก็ลองดูเส้นผ่าศูนย์กลางเส้นผมใครจะเห็นเส้นผ่าศูนย์กลางไหมเส้นผ่าศูนย์กลางเส้นผมนี้มันเล็กแล้วใช่ไหมครับซึ่งไอ้ขนาดของนาโนเมตรเนี่ยมันเล็กกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นผมเนี่ยอยู่ที่ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน เท่านะครับแสดงว่ามันเล็กมากๆเป็นภาพที่เล็กเลยทีเดียวนะครับซึ่งวัสดุนาโนเนี่ยก็มีสองประเภทเหมือนกันนะครับเป็นวัสดุนาโนที่เกิดจากธรรมชาติแล้วก็วัสดุนาโนที่ถูกสังเคราะห์โดยมนุษย์ก็คือผลิตขึ้นมานะครับวัสดุนาโนที่เกิดจากธรรมชาติก็พวกเส้นขนในตีนตุ๊กแกนะครับเห็นไหมครับว่าตีนตุ๊กแกเนี่ยมันมีสมบัติยังไงมันปีนเพดานได้ซึ่งเส้นขนของมันเนี่ยมันมีอนุภาคที่เล็กเท่ากับนาโนนะครับทำให้มีพื้นผิวสัมผัสได้เยอะแล้วก็สามารถเกาะผนังได้นะครับเรามาพูดถึงวัสดุนาโนที่มนุษย์สร้างขึ้นมาดีกว่านะครับซึ่งวัสดุนาโนที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเนี่ยเราสร้างขึ้นมาเพื่อปรับปรุงวัสดุให้มีสมบัติที่ดีขึ้นนะครับทำให้วัสดุ เนี่ยอยู่ในระดับที่เล็กมากๆหรือในระดับนาโนเมตรนั่นเองนะครับเกิดพื้นผิวที่มากขึ้นอย่างที่บอกนะครับแล้วก็มันก็จะเป็นส่งผลต่อสัดส่วนของพื้นที่พื้นผิวต่อปริมาตรก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับวัสดุสมัยใหม่ประเภทแรกนะครับท่อนาโนคาร์บอนหรือคาร์บอนนาโนทูบนั่นเองนะครับไอ้ท่อนาโนคาร์บอนเนี้ยนะครับเป็นท่อเปิดรูปทรงกระบอกนะครับมีเส้นขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางที่ สี่ นาโนเมตรนะครับซึ่งมีคุณสมบัติระบายความร้อนได้ดีนะครับนั่นก็คือทนต่อความร้อนนะครับซึ่งนิยมมาใช้ในในเรื่องของอากาศยานนะครับสร้างอากาศยานทั้งหลายนะครับแล้วก็นำมาใช้ในการผลิตเส้นใยเสริมวัสดุคอมโพสิตนะครับแล้วก็นิยมมาใช้ในการผลิตแบตเตอรี่นะครับซึ่งสามารถบรรจุกระแสไฟฟ้าได้มากยิ่งขึ้นนะครับวัสดุต่อไปนะครับก็คืออนุภาคนาโนไทเทเนียมไดออกไซด์นะครับไออนุภาคนาโนไทเทเนียมไดออกไซด์เนี่ยมันมีลักษณะเป็นผงสีขาวนะครับนิยมเอามาผสมกับสีทาบ้านนะครับซึ่งสมบัติของมันก็คือมันสามารถทำความสะอาดในตัวของมันได้มันสามารถทำความสะอาดในตัวได้ยังไงนะครับก็คือมันไม่เกิดสิ่งสกปรกหรือเชื้อราเกิดขึ้นนะครับเมื่ออนุภาคนาโนไทเทเนียมไดออกไซด์นะครับทำปฏิกิริยากับแสงนะครับมันก็จะทำให้เกิดอนุมูลอิสระนะครับไปจับกับสารอินทรีย์หรือฝุ่นละอองนั่นเองนะครับซึ่งทำให้กลายเป็นน้ำแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยหลุดออกมานั่นเองนะครับวัสดุอีกประเภทหนึ่งครับประเภทสุดท้ายที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะครับนั่นก็คือเส้นใยนาโนหรือนาโนไฟเบอร์นั่นเองนะครับซึ่งได้รับความนิยมกันแพร่หลายในวงการอุตสาหกรรมเสื้อผ้าเลยก็ว่าได้นะครับไอ้เส้นใยนาโนเนี่ยคุณสมบัติของมันก็คือมีความยืดหยุ่นสูงนะครับในวงการแพทย์ก็เช่นกันครับสามารถนำมาทำเป็นผ้าปิดแผลนะครับโดยใช้เทคโนโลยีผสมผสานระหว่างไอ้นาโนไฟเบอร์กับ biomaterial หรือวัสดุชีวภาพนั่นเองนะครับโดยที่ใช้วัสดุชีวภาพที่มีคุณสมบัติในการช่วยสมานแผลให้แผลหายเร็วยิ่งขึ้นและส่วนวัสดุที่เป็นนาโนไฟเบอร์หรือเส้นใยนาโนเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการถ่ายเทอากาศใช่ไหมครับแล้วก็ทำให้ของเหลวนะไม่เข้าหรือซึมเข้าไปในแผลได้นะครับเพราะมันกันน้ำนั่นเองนะครับในเรื่องของเสื้อผ้าก็เช่นเดียวกันนะครับเส้นใยนาโนเนี่ยมีคุณสมบัติก็คือทำให้ผ้าของเราเนี่ยไม่ยับง่ายๆนะครับแล้วก็ ระบายอากาศได้ดีนั่นเองนะครับแล้วเวลามีของเหลวอะไรตกกระทบใส่ก็เช่นกันครับก็เหมือนกันครับมันก็จะไม่ซึมลงไปครับมันก็จะหลุดออกไปเลยนะครับอย่างสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันที่ครูพูดถึงเราประสบการณ์แพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นั่นเองใช่ไหมครับเราก็จะมีหน้ากากอนามัยหลายๆประเภทนะครับประเภทที่เป็นผ้าประเภทที่เป็นแผ่นใยที่สร้างจากวัสดุหลายๆประเภทนะครับเราสามารถนำเส้นใยนาโนนะครับบางบริษัทนำเส้นใยนาโนเนี่ยมาผลิตเป็นหน้ากากอนามัยนะครับซึ่งมีคุณสมบัติในการกันน้ำนะครับทำให้มันมีคุณสมบัติที่ดีแล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะครับซึ่งเหมาะกับการใช้งานในปัจจุบันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ขอจบตรงที่วัสดุน่ารู้นะครับสำหรับนักเรียนคนไหนที่ยังสงสัยอยากศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับวัสดุสมัยใหม่นะครับซึ่งเราก็มีศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาตินะครับนักเรียนสามารถเข้าไปศึกษาค้นคว้าได้ว่าตอนนี้นักวิทยาศาสตร์หรือประเทศไทยเราเนี่ยได้สร้างหรือผลิตวัสดุอะไรที่น่าสนใจบ้างในตอนนี้นะครับเผื่อหลายคนอยากเป็นนักประดิษฐ์หรือนักนวัตกรในการสร้างนะครับเราก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของวัสดุนะครับนักเรียนก็สามารถเข้าไปศึกษาได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มเทค ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน